ภูมิธรรม เดือด ถูกสื่อซักปมรับเงื่อนไขฮุนมาเน็ต ชิ่งหนี หลังถูกถาม ใช้เรื่องภาษีสหรัฐ กดดันมัดคอทหาร ระบุ เจรจาบนเงื่อนไขของกองทัพ 6 ข้อ วันนี้ที่ 29 กรกฎาคม 2568 นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรมว.มหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาล ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อเช้าวันนี้ นายภูมิธรรมกล่าวถึงกรณีที่ทหารกัมพูชายังไม่หยุดยิง แม้ว่าจะมีการตกลงกันแล้วว่าจะหยุดยิงเวลา 24.00 น.เมื่อคืนที่ผ่านมาว่า ยอมรับว่ายังมีอะไรที่ยังสื่อสารกันไม่ได้ทั้งหมด เนื่องจากมีการอยู่ตลอดทั้งแนวชาย 800 กิโลเมตร แต่เดิมพูดคุยกันว่าจะหยุดยิงกันในเวลา 18.00 น.แต่ขยายมาเป็น 24.00 น.ทั้งนี้กองทัพไทยค่อนข้างมีวินัย แต่ฝั่งกัมพูชาถ้าเขาไม่มีความตั้งใจ ก็เป็นเพราะทหารไม่มีวินัย เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างถูกต้อง และในอนาคตจะต้องคุยกันต่อไปว่า โดยวันนี้เวลา 10 นาฬิกาแม่ทัพภาคของทั้งสองประเทศ จะหารือกัน ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานกัน และหลังจากพูดคุยก็น่าจะหยุดยิงชัดเจนมากยิ่งขึ้น นายภูมิธรรมกล่าวว่าการหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข เพราะอยากให้จบ แต่ในรายละเอียดคงต้องพูดคุยกันอีก เพราะเราได้ชี้แจงแล้วว่าหลังจากนี้ไป เราจะพูดคุยผ่านกลไก RBC และ GBC เพื่อให้ได้ข้อสรุป การพูดคุยทั้งนี้ได้นำข้อเสนอของทางกองทัพบก เข้าหารือในวงเจรจาด้วย ซึ่งก็เป็นที่ยอมรับ แต่ต้องรอดูว่าผลที่ออกมาจะเป็นลักษณะอย่างไร โดยตนขอขอบคุณกองทัพบก และวีรกรรมของทหารหาญที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและดีเยี่ยม โดยจะหารือกันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ว่าจะดูแลกำลังพลทั้งหมดเป็นกรณีพิเศษ เรื่องนี้จะเป็นประสบการณ์และบทเรียนให้ได้เห็นว่ามีทหารไว้ทำไม ชัดเจนว่าหากไม่มีทหาร เรื่องนี้คงแย่ไปมากกว่านี้ นายภูมิธรรมกล่าวว่า เรื่องนี้ต้องพูดบนพื้นฐานความเป็นจริง เพราะการปกป้องประเทศไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา หรือบอกว่าจะเกิดขึ้นตรงนั้นตรงนี้ตลอดทั้งปี แต่เป็นเรื่องภาวะวิกฤต อย่างที่ตนเคยบอกว่ากำลังทหารต้องอยู่ในฐานความพร้อมที่จะปกปักรักษาประเทศและอธิปไตย ตนขอขอบคุณทุกแนวรบ ที่ทหารทำหน้าที่อย่างเคร่งครัด และมีวินัย ต้องให้กำลังใจทหารหาญของประเทศ นายภูมิธรรมกล่าวว่า ตนไม่อยากให้ประชาชนไม่สบายใจ ปฏิบัติการที่เกิดขึ้น เราเป็นฝ่ายที่ยึดมั่นในข้อตกลง และสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเหตุการณ์บางจุด เพราะทหารกัมพูชาไม่มีวินัย เราตอบโต้บนพื้นฐานที่เกินเลย ยิงปืนเล็กมาเราก็ยิงปืนเล็กกลับ แต่ขณะนี้ถือว่าสถานการณ์สงบอยู่ แต่ไม่ได้มีการยกระดับ ขอให้รอดูการหารือในเวลา 10 นาฬิกาว่าจะเป็นอย่างไร ขณะนี้มีการมอบอำนาจชัดเจน ให้ทางแม่ทัพภาคเป็นผู้หารือ เนื่องจากอยู่ในส่วนปฏิบัติหน้าที่ต่อหน้า แต่เราประสานงานกันตลอด ผู้ข่าวถามว่าก่อนจะไปเจรจา นายภูมิธรรมเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า การจะหยุดยิงต้องให้กัมพูชาแสดงความจริงใจ ด้วยการปรับกำลังและอาวุธหนักออกจากพื้นที่ แต่ทางฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ระบุว่าการหยุดยิงต้องไม่มีเงื่อนไข ไปเจรจากันยังไงจึงออกมาเป็นเช่นนี้ นายภูมิธรรมกล่าวว่าสื่อคงเข้าใจผิด สิ่งที่เราพูดเรื่องการหยุดยิง คือการให้ยุติดำเนินการ ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจบ แต่การหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข คือให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่ ส่วนการเจรจาหลังจากนั้น มีการกำหนดอยู่แล้วว่าให้เจรจาตามกลไก ซึ่งเป็นเรื่องที่กองทัพจะเจรจา ผู้ข่าวย้ำว่า หมายถึงยังไม่หยุดยิงอย่างแท้จริงใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าเป็นไปตามขั้นตอน ฐานแบบนี้จะกลายเป็นทำให้ระหองระแหงกัน ขณะนี้ต้องทำให้นานาชาติและประชาคมโลกเข้ามาดูแลและสังเกตการณ์ซึ่งการหยุดยิงเป็นมาตรฐานของเรา ที่อยากให้มีการพูดคุยกันทั้งหมด ไม่อยากให้มีการกระทบกระเทือนถึงปัญหาระหว่างประเทศ และเรายังยึดมั่นรักษาอธิปไตยของประเทศได้ ผู้ข่าวถามว่าเป็นการที่ฝ่ายการเมืองโยนงานให้ทหารหน้างานหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่า พูดแบบนี้เหมือนจะให้ฝ่ายการเมืองทะเลาะกับทหาร ตนคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีการพูดคุยกันมาตลอด ก่อนจะไปก็พูดคุยกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การโยน แต่ทางกองทัพอยากใช้เงื่อนไข ดังนั้นจะให้กองทัพเป็นคนตัดสินใจ และประสานกับเรา ยืนยันว่าไม่ใช่การโยนภาระ หากพิจารณาตรงนี้แต่สถานการณ์ในพื้นที่ เห็นอะไรที่แตกต่างไปก็จะเป็นปัญหาอีก ยืนยันว่าทำงานร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพ ทั้งกระทรวงกลาโหมและสีเหลาทัพ รวมทั้งรัฐบาลทำงานเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน เมื่อถามว่าหลักการทั่วไปของการเจรจาหยุดยิง เราต้องให้เขาถอนอาวุธหรือยื่นเงื่อนไขในการเจรจา แต่มีการตั้งข้อสังเกตว่านายภูมิธรรมไปรับเงื่อนไขเขามา นายภูมิธรรมย้อนถามว่าท่านเอาความเชื่อมั่นมาถามแล้วมากดดัน ตนไม่ขอตอบแล้ว ก่อนจะเดินออกจากวงสัมภาษณ์และขึ้นตึกบัญชาการไปทันที